สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะทุกคนวันนี้เดี๋ยวหนิง จะพาติดไฟนะคะ ทุกคนติดไฟในต้นไม้นะคะ คือปีนี้ยังไม่ได้ติดไฟเลยนะคะ แต่ว่าหิมะมันตกลงมาก่อนนะคะ ทุกคนนี่จ้าพี่น้องหนิงก็ได้ไปซื้อไฟมานะคะ ทุกคนนี่ไฟสำหรับต้นไม้นะคะ ทุกคนสำหรับต้นไม้ประดับต้นไม้นะคะ ทุกคนนี่จ้ะหนิงกะซื้อมา สองกล่องเด้อพี่น้องเด้อ กล่องหนึ่งกะเกือบเหลืออยู่5 เส้น60 ยูโรพี่น้อง นี่หนิงซื้อมาสองกล่องนะคะ ทุกคนนี่รวมค่าถุงน้ำ120 ยูโรพอดีนะคะ ทุกคนนี่ นี่จ้ะหนิงก็ซื้อมาสองกล่องนะคะ เดี๋ยวหนิงจะติด ต้นไม้สองต้นจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ ก็อันนี้ที่นี่นะคะ ทุกคน ก็จะเป็นอะไรที่ โอ้ ใส่ถุงมือละจับหยังกับบ่ได้พี่น้อง นี่ <laughs> มากับไฟนะคะ ทุกคน ฉันมากับไฟนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ นี่ ก็จะเป็นช่วงเป็นกิจกรรมนะคะ ทุกคน ช่วงหิมะนะคะ ทุกคนก็จะเป็นกิจกรรมนะคะ ทุกคนเดี๋ยวนิ้งจะพาติดจ้ะพี่น้อง เบิ่งกันจ้า ติดจังใดเนาะหิมะจะบ่ร่วงเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันจ้ะพี่น้องเดี๋ยวนิ้งพาติดจ้ะ นี่นะคะ ทุกคนนิ้งก็จะพาติดไฟ ต้นไม้นะคะ ทุกคนนี่จ้ะนิ้งไปซื้อมา นี่จ้ะ ความยาว150 เมตรนะคะ ทุกคนเพราะว่าต้นไม้เราใหญ่นะคะ ทุกคนนี่จ้ะ นี่ข้างบนหัวหนิงก็จะเป็นไฟฉายนะคะ ทุกคน นี่ เพราะว่า นี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นไฟฉายนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็เวลายังไม่ถึง 5 โมงเย็นเลยนะคะ ทุกคนก็คือ <laughs> มืดแล้วนะคะ ทุกคนก็คือที่นี่ก็คือมืดแล้วนะคะ ทุกคนดูควันขึ้นนะคะ ทุกคนเวลาหนิงพูดเนาะ นี่จ้ะหนิงก็จะติดไฟช่วยนะคะ ทุกคนติดไฟช่วยเพื่อที่เราจะได้เห็นนะคะ ทุกคนไปกันจ้าไปดูหนิง ติดไฟให้ดูนะคะ นี่จ้าพี่น้อง โอ้ยนี่จ้าพี่น้องเดี๋ยวหนิงจะติด อันลูกพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ ตรง อันนั้นจ้าพี่น้อง ตรงลูกพุ่นเนาะต้นพุ่นเนาะพี่น้องเนาะนู่น เดี๋ยวนิ้งจะติดต้นพุ่นจ้ะพี่น้องเพราะว่าต้นนี้บ่ติดจ้ะพี่น้องเพราะว่าหิมะ ต้นนี้นะคะ ทุกคน หิมะจะถล่มหนักมากนะคะ ทุกคนอีกหน่อยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเขามีใบจ้ะพี่น้องเขามีใบเราหิมะเกาะได้เนาะจ้ะเนาะหิมะเกาะเขาได้นะคะ ทุกคน เขาก็จะแบบว่าหนักมากเราจะติดไฟไม่ได้นะคะ ต้นนี้คือนิ้งจะไม่ติดไฟนะคะ นิ้งก็จะติดต้นพุ่นจ้ะพี่น้อง Ning ก็เตรียมบันไดไว้แล้วพี่น้อง เตรียมบันไดไว้ขึ้นนะคะทุกคน นี่ จะติดจั่งใดเนาะ หิมะจะบ่ร่วงจากต้นไม้เนาะบัดนี้เนาะ นี่ ก็อยากให้มันยังงามอยู่จ้ะพี่น้อง นี่เนาะ ถ้ามันร่วงก็รอให้มันตกใหม่นะคะทุกคน นี่ เนาะ เราก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ คือ Ning ก็อยากติดตอนกลางวันนะคะทุกคน แต่ว่ากลางวันที่นี่มันมีน้อยนะคะทุกคน เราก็ติดตามเวลาที่เรามีเนาะ นี่จ้ะ ดูกันจ้า มาจ้ะพี่น้อง มาจ้า นี่ เดี๋ยวพาติดไฟในต้นไม้กันนะคะทุกคน นี่ อยู่นี่ใส่ถุงมือพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ยาก ติดถุงมือนะคะทุกคน นี่ คือ Ning ต้องระวังนะคะทุกคน
นี่เนาะจ้ะพี่น้อง เป็นหยังฟินแลนด์ต้องประดับไฟในต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะ คือช่วงหน้าหนาวของประเทศฟินแลนด์เด้อพี่น้องเด้อ กะคือเขาจะมีเวลากลางวันน้อยมากนะคะ คือเวลากลางวันเขาแค่วันละ 3-4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงเองนะคะทุกคน ก็คือเวลาที่มันสว่างนะจ๊ะพี่น้อง นอกนั้นมันก็จะเป็นเวลามืดจ้ะพี่น้อง เขาก็จะติดประดับนะคะ แล้วก็จะเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนาะพี่น้องเนาะ เขาจะติดไฟประดับบ้าน ซึ่งเขาจะติดทุกหลังคาเรือนนะคะทุกคน ก็คือ เขาก็จะติดไฟในต้นไม้จ้ะพี่น้อง เพื่อความสว่างนำจ้ะพี่น้อง หนึ่ง เพื่อความสว่างนะคะทุกคน คืออยู่นี่มันมืดจ้ะพี่น้อง คือถ้า Ning อธิบายไป คนที่บ่เคยมาอยู่อาจจะบ่เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมันมีแต่เวลามืดนะจ้ะพี่น้อง ก็คือเฮาติดไฟไว้ เวลาไฟในสวนบ้านเฮาเขากระทบกับหิมะ เขาก็จะได้มีแสงสว่างเพิ่มขึ้นอีกจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสิอยู่แต่มืดๆ มันก็อันนั้นอยู่จ้ะพี่น้อง คือมันบอกบ่ถูกจ้ะพี่น้อง มันอยู่เนาะ ถ้าว่าเฮาอยู่แต่กับความมืดนะจ้ะพี่น้อง ก็ให้มันมีแสงสว่างจ้ะพี่น้อง คนที่มีบ้าน มีสวน มีต้นไม้ เขาจะติดกันทุกบ้านนะคะ ช่วงหน้าหนาวเนาะ ปีนี้ Ning ติดช้าจ้ะพี่น้อง เพราะว่า เพราะว่า Ning ก็บ่คิดว่า Ning ยังบ่มีเวลา แล้ว Ning ก็บ่คิดว่าหิมะมันจะตกไวจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ Ning ก็ติดไป แล้วก็ปลดสายไฟไปนำพี่น้อง สายไฟมันยาว มันก็ย้านมันยุ่งกันจ้ะพี่น้อง Ning ก็ปลดไปนำจ้ะพี่น้อง ซึ่ง Ning ก็ติดผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าสามีไปทำงานจ้ะ สามีไปทำงาน Ning ก็เฮ็ดเองผู้เดียวจ้ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันมีบันไดช่วยอยู่เนาะ นี่จ้ะ มันก็มีบันไดให้เฮาปีนให้เฮาขึ้นอยู่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ถ้าสามี Ning อยู่ สามี Ning ก็จะซอยจ้ะพี่น้อง ซึ่งถ้าทุกปี Ning จะติดกับสามี คือ Ning จะปลดสายไฟให้สามี Ning แล้วสามี Ning จะเป็นคนโยงจ้ะพี่น้อง ซึ่งสามี Ning ก็จะเป็นคนโยง คนโยง Ning ก็จะเป็นคนสั่งเพิ่นจ้ะพี่น้อง ใส่หม่องนั้นใส่หม่องนี้ ซึ่งการติดสายไฟเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ Ning Ning อยากติดเองมากกว่าจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสามีติดเพิ่นก็เป็นผู้ชายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็แบบว่าติดแต่พอแล้วๆนะจ้ะพี่น้อง ก็คือจับใส่จับใส่แต่พอแล้วๆจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าแม่น Ning ติดเอง Ning ก็จะละเอียดอ่อนนิดนึง Ning ก็จะโยงสายเข้าไปตามกิ่งไม้จ้ะพี่น้อง มันก็จะสวยไปอีกแบบจ้ะพี่น้อง Ning ก็มักเด้อพี่น้องเด้อ Ning มัก Ning ก็อยากเฮ็ดเองจ้ะพี่น้อง ซึ่งปีนี้สามี Ning เพิ่นไปเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง Ning ก็บ่เป็นหยังจ้ะ Ning ติดผู้เดียวได้ Ning มักพร้อมจ้ะพี่น้อง เพราะว่า Ning สามารถที่จะติดได้แบบว่าตามใจตามสไตล์ Ning เลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่า Ning ก็เฮ็ดเองได้อยู่จ้ะพี่น้อง ถ้าอะไรที่เราทำเองได้ Ning ก็ทำเองนะคะ Ning ก็จะได้ขึ้นบันไดแต่ช่วงแรกๆ ถือว่าปลายๆเพิ่นนะจ้ะพี่น้อง ปลายๆเพิ่นมันสูงเนาะ แล้วก็ช่วงล่างๆมา Ning ก็บ่ได้ขึ้นจ้ะพี่น้อง Ning ก็จะเอาบันไดออกจ้ะพี่น้อง Ning ก็มีไม้อันนี้อยู่จ้ะ ไม้อันนี้เพิ่นยาวจ้ะพี่น้อง ไม้นี่สามีซื้อให้ ซื้อไว้ให้สอยบักแอปเปิลจ้ะพี่น้อง มันเป็นไม้สอยบักแอปเปิลจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันยืดมันหดได้เนาะ มันก็สะดวกอยู่ได้พี่น้อง เพราะว่ามันยืดมันหดได้จ้ะพี่น้อง Ning ก็ติดต้นนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ เพราะว่ามันก็ใช้เวลาอยู่พี่น้อง เพราะว่า Ning ก็ติดแบบว่าละเอียดอ่อนอยู่จ้ะ เพราะว่ามันยาว สายไฟมันยาว ปีนี้ Ning ซื้อแบบยาวเลยเด้พี่น้อง เพราะว่าของปีที่แล้วนะมันสั้นกว่านี้จ้ะ แต่ว่าปีนี้ Ning ก็เลยว่าต้นไม้มันใหญ่ ต้นไม้มันใหญ่ขึ้นจ้ะพี่น้อง ต้นไม้มันใหญ่ขึ้น มันสูงขึ้น มันก็สิใช้ไฟแบบว่ายาวขึ้นจ้ะพี่น้อง 150 เมตร ก็ถือว่ายาวเติบจ้ะพี่น้อง เดี๋ยว Ning จะติดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ามันจะงามส่ำใดเนาะจ้ะเนาะ ก็คือเฮาก็จะติดทุกปีเด้อพี่น้อง แต่ว่าช่วง ช่วงหน้าร้อน ช่วงหน้าร้อน ช่วงจะเข้า แบบว่ามีแสงสว่าง เริ่มมีแสงสว่าง ช่วงหิมะละลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ Ning ก็เก็บเด้พี่น้อง นี่ Ning ก็เก็บออกจ้ะ เพราะว่าต้นพุนเขาต้องเติบโตนะคะ ต้นพุนเขาต้องออกลูกนะคะ ออกดอกออกลูกจ้ะพี่น้อง ก็คือ
หน้าร้อนเนาะพี่น้อง หน้าร้อนนี่ก็คือเอาออกจ้ะพี่น้อง เพราะว่าหน้าร้อนนี่เพิ่นจะสว่างตลอด 24 ชั่วโมง คือหน้าร้อนฟินแลนด์ก็จะเป็นช่วงพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะคะ เฮาก็จะบ่ใช้ไฟจ้ะพี่น้อง เฮาก็เอาออกจ้ะ เอาออก เพราะว่าหนึ่ง ต้นลูกพรุนเขาก็จะได้ออกดอกออกลูกจ้ะพี่น้อง ก็คือฮอดเทศกาลคริสต์มาส ฮอดช่วงหน้าหนาว เฮาก็จะเอามาติดจ้ะพี่น้อง ซึ่งหลอดไฟที่เฮาซื้อมาเด้อพี่น้องเด้อ มันใช้ได้ดนเด้พี่น้อง Ning ซื้อรอบที่ Ning มาอยู่นะ โอ้ย หลายปีพี่น้อง 6-7 ปีแล้วพี่น้อง Ning ใช้มา ถือว่ามันคุ้มบ่ มันคุ้มอยู่พี่น้อง ถามว่ามันแพงบ่ มันกะแค่ราคาสูงจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาซื้อครั้งแรกราคามันสูงเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันใช้ได้หลายปีนี่ Ning ก็ถือว่ามันบ่ได้แพงจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มันใช้ได้หลายปีจ้ะพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง ติดแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้า Ning ก็ติดไฟติดหยังแล้วจ้ะพี่น้องนี่ ตอนนี้มันจะยังเห็นบ่สว่างคักเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าหิมะยังบ่ตกลงมาหลายจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวช่วงหิมะตกลงมาหลายๆ แล้วก็หิมะสูงกว่านี้ แล้วก็หิมะอยู่ในต้นไม้หลายกว่านี้จ้ะพี่น้อง เพิ่นจะสวย สวยมากๆ เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ มันจะสวย เดี๋ยว Ning จะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ Ning จะพาติดต้นนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมื้อต่อไป Ning จะพาไปติดอีกต้นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งกันจ้า นี่นะคะ นี่ก็คือจะเป็นช่วงหน้าหนาว ช่วงเทศกาลคริสต์มาสที่ฟินแลนด์นะคะ ถ้าใครมีบ้านเขาก็จะติดกันนะคะ นี่จ้า นี่ บ้านเราก็จะได้สว่างขึ้นนะคะ นี่จ้ะ ก็คือยามเฮาปิดไฟปิดหยังเบิดนำบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง ในสวนเฮาก็จะมีแสงสว่างจากไฟจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มันจะมืดแบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เฮาก็จิติดไฟให้มันเป็นแบบว่า เป็นแสงสว่างนะจ้ะพี่น้อง เป็นแสงสว่างให้ชีวิตเนาะ ว่าไปง่ายๆ ก็ได้นี่จ้ะ มันก็สวยไปอีกแบบ แล้วมันก็ทำให้สุขภาพจิตเราแบบมีความสุขนะจ๊ะพี่น้อง นี่จ้ะ เฮาอยู่กับความมืดมนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องการแสงสว่างจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มันก็มองออกมาจากหน้าต่างเวลากินข้าวอะไรอย่างนี้ มันก็มีความสุขนะคะ มันก็เป็นความสุขไปอีกแบบเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ เพื่อนบ้าน Ning เขาก็ติดคือกันจ้ะ
นี่ บ้าน Ning กะติดไว้ประมาณนี้นะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เดี๋ยวมื้อหลัง Ning จะพาไปติดอีกต้นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้รู้สึกว่ามันอันนั้นแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยว Ning จะต้องขอเวลาจ้ะ